FC นะคะ ทุกท่านเลยนะคะ โอ้โหเรามาส่องหน่อไม้ค่ะพี่น้อง หน่อไม้คือลายแต่พี่น้อง โอ้ยนั่นค่ะหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ อันนี้คือหน่อไม้ที่แบบว่ายังไม่ได้มีคนกินเนาะแล้วมันก็ขึ้นสูงขนาดนี้เลยนะ นี่มันขึ้นไปสูงขนาดนี้เลยพี่น้อง เพราะว่า เราไม่ได้เก็บกินเนาะนะคะ จ้ะเพราะว่า ช่วงนี้ก็ปวดแข้งปวดขา ก็เลยไม่ได้ค่อยได้กินหน่อไม้นี่ นี่มันออกหน่อมาแล้วนะคะ พี่น้องนู้น นู้นอยู่ฝั่งนู้นด้วย อยู่ฝั่งนู้นด้วย โอ้โหหน่อไม้เยอะเลยนะคะ ช่วงนี้ หลังท้ายสวนก็มี นี่นะคะ ไม่มีใครกินมันก็จะขึ้นแก่แบบนี้เลย นี่ผุดหน่อใหม่มาแล้วผุดหน่อใหม่อู้อันนี้เขากำลังขึ้นอยู่เลยนี่นี่อันนี้ก็กำลังขึ้นใหม่เลย หน่อใหม่ขึ้นมาแล้วนี่ อันนี้ก็หน่อใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ นี่นี่นี่แล้วก็อันนี้ก็หน่อใหม่ขึ้นมานี่ สวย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  ปาด อันนี้ก็โอ้โหสวยสวยขึ้นเยอะเลยขึ้นเยอะเลย หน่อไม้กำลังขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกคน ขึ้นเต็มเลยนะคะ ไปเก็บเงินเก็บทองนะคะ FC ทุกคน วันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดนะคะ
นี่ไปหมดแล้ว
โอ้ยหมวกนี้ทิ้งไปเลยเนาะ อย่าบอกนะว่าได้หนึ่งคลิปแล้วนะ
นี้ก็จะเริ่ม
เลือก โอ้ มือ
สวัสดีวันอังคารนะครับสวัสดีทุกท่านที่รับชมซื้อภาพ channel นะฮะ เช้านี้
ไปเราไปลุย เก็บเงินเก็บทองกันพี่น้องอย่าชิเรียกด่วน <laughs> อย่าชิเรียกด่วนเรียบขน ภารกิจขนเช้านี้นะคะทุกคน ชีวิตประจำวัน นะบางทีก็2 วัน 3 วันขนที่หนึ่งนะเพราะว่ามันไม่ได้มีเยอะนะ วันนี้ก็มาขนนะที่บ้านป้า นะคะ ได้ใส่ถุงวิ่ง โอ้ยวันนี้ค่อยยังชั่วกว่าเมื่อวาน โอ้ย่ามาทุกคน โอ้ จัดเต็มเลยเนาะ เดี๋ยวย่าเราเอานี่ออกก่อนเพราะว่าไม่งั้นจะไป โอ้ย โอ้หนัง หนึ่งสองสาม โอเค อันนั้นก็ไปทิ้งเลยนะ มาแป๊บเดียวเต็มคันเลย เต็มคันแล้วนะคะ 1 2 3ขอบคุณนะคะ ขอบคุณวันนี้อะไร เงินเดือนออกแล้วยาชีเนาะ เงินเดือนออกแล้วนะฮะยาชีก็ยิ้มแมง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  ก็แสดงว่าจะหมดแล้วจะหมดแล้วเงิน ขอบคุณ FC นะคะก็ได้รับเงินเดือนแล้วนะคะ ก็จัดสรรปันส่วนนะคะ ขอบคุณ FC นะคะ เดินขนทองมาเก็บนะคะก็เห็นดอก จำปีเต็มต้นเลยนะคะ เห็นดอกจำปีเต็มต้นเลยนู้นนะคะออกดอกเต็มเลยโอ้โหต้นเดียวนะเนี่ย ต้นเดียวออกดอกขนาดนี้เลยนะคะ FC ไม่น่าว่าทำไมมาตรงนี้มันกลิ่นหอมหอมนะ นี่นะคะดู นี่นะคะคนที่ให้ปลูกมาก็คงมีความภูมิใจเนาะ นะคะโอ้ยดกจริงๆเลยต้นนี้นี่ นะคะ นะเราดูข้าวนี่น้ำขนาดนี้ก็โอเคเนาะ นะเพราะว่าถ้าน้ำเยอะนะคะเดี๋ยวข้าวมันจะ ไม่รอดนะคะนี่ช่วงแรกๆก็ น้ำก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ FC นะ เมื่อวานนี้เราก็เมื่อวานก่อนเราดำข้าวไปแล้วเนาะเราดำนาเสร็จเรียบร้อยภายใน1 วันนะคะเหลือเชื่อก่อบ้านนี้เขาดกจริงๆนะ หลังบ้านเสือพาไปนะคะนี่ดูต้นนี้อีกหนึ่งต้นนะคะดกมากๆเลยนะคะนี่ โอ้โห ไปเดี๋ยวเรานำเงินนำทองเก็บก่อน นะนี่ก็เป็นภารกิจยามเช้านะคะก็ ขอบคุณนะคะวันนี้ก็จะมาขอบคุณ นะคะ สวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณลุงป้านะคะ ที่ได้ทำให้เราได้มีรายได้ถ่ายทำชีวิตเรื่องราวของลุงป้าเนาะนะคะแอดแอนเชื่อว่าอยู่ที่ไหนไม่ดีเท่ากับอยู่ที่นี่นะคะค่ะอยู่ที่นี่เราอยู่แบบไหนให้เรามีความสุข นะคะ อยู่แบบไหนให้มีความสุขทำอย่างไรให้มีความสุขนะคะ อยู่ที่ตัวของเราเองนะคะ ก็ขอบคุณ FC ลุงป้าด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ทั่วโลกด้วยนะคะ ก็ เขาเรียกว่าเงินเดือนออกแล้วเนาะนะคะ เงินเดือนออกก็ ถึงแม้อาจจะไม่ได้เยอะ แต่มันก็ยังดีที่เราทำงานอยู่ข้างนอกนะคะ อย่างแอดแอนก็ถือว่าดีค่ะนะ เพราะว่าดีกว่าทำงานอยู่ด้านนอกนะคะค่ะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณFC ที่สนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เสื้อองค์พ่อปู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการชมคลิปไม่ข้ามด่านต่างๆนะทำให้เราได้มีรายได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็แบ่งส่วนหนึ่งกิน แบ่งส่วนหนึ่ง ใช้กิน แบ่งส่วนหนึ่งไว้ สร้างบ้านค่ะนะก็แบ่งปันส่วนไว้นะคะไปเดี๋ยวเราลุยงาน นี่คืองานของเรา <laughs> นะคะ ชมคลิปอย่างน้อย 5-6 นาทีเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เราต้องหาถุงมือใส่นะคะ FC มีถุงมือนะคะ วันนี้ก็ครึ้มแดด ครึ้มแดดครึ้มฝน นะคะครึ้มแดดครึ้มฝน ปึ๊บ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  เดี๋ยวเราเอาเข้าไปข้างในดีกว่า เผื่อน้องหมาเนาะ น้องหมามันชอบมาคุย โอ้ไม้กวาด น่าจะไปแล้วนี่ ไม้กวาดน่าจะไปแล้ว กวาดไปก็หลุดไป <laughs> กวาดไปก็หลุดไป เต้า ถ้าไม่ไหวก็ลากนะพี่น้อง พี่น้อง เราจะไว้ทั้งถังเลยนะคะ เดี๋ยว จะมาเก็บผักไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแอน เฟมิลี่นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ภารกิจแรกเสร็จเรียบร้อยค่ะ แต่เราเห็นดอกไม้สวยมากเลย โอ้โหเราเห็นดอกไม้บ้านนี้ก็สวยจริงๆเลยนะ นี่นะคะ FC นี่เสือเขาเอาสีเหลืองมาปลูกไว้หน้าบ้านเลยนะ เพราะเสือก็ชอบสีเหลืองนะสวยงามมากเลยดอกไม้นี่ นะคะเดี๋ยวไปดูสิ เรามาถ่ายนี่สวยไหม นี่ค่ะมันเริ่มแก่แล้ว บางอันก็อ่อนนะคะนี่ก็มีมุมสวยๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ป้าฝนจะตกแล้วเนี่ย <laughs> นะคะฝนจะตกแล้วสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ฝนจะตกแล้วนะคะท้องฟ้ามืดครึ้มมาแล้วนี่ นี่นะคะ FC ท้องฟ้ามืดครึ้มมาอีกแล้วดิ นะเพิ่งจะให้ลูกสาวตากผ้านะ สงสัยจะต้องได้เก็บผ้าอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย ดูท้องฟ้าก่อนวันนี้นะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ